บ่ใส่ลำโพงมันสะท้อน ถ้าล่ำก่อนใส่ลำโพงมันสะท้อน ใส่ลำโพงมันสะท้อน
โอ้ยละน้อ
พี่บ่นั่งพี่มา มานั่ง พี่ มันบ่สั้นเด้อน่ะเอามาแล้วนั่งพี่
ละฟ้าเอ้ ยฟ้าห้องความอย่าลืมความยายเฒ่าสั่ง
อย่าหนาวไหม
ละเป็นมาเป็นหยังหยังอย่าเสลิมผู้เฒ่า ผู้เที่ยวเว้า อยู่บ่เศร้า เด้น้อย โอ
นี่ยังละเสียง
้ยละนาง
อย่างอย่างเต้น
เออละมาบัดนี้จักก้าวถึงมีแก้วคาลานลูกศิษย์ทานพระฤาษี อีนางมีความสุขอยู่สบายบ่มีหอน อีนางเนานอนเล่นและเห็นเจ้ายังบ่าวอันนี้แก้วหน้ามามายืนเทียมเจ้าพ่อคอย ยืนอยู่เทิงเฮือนหน่อยง่อยสั้นมนเจ้าเลี้ยวซอง เห็นบ่าวลงสู่พื้นเฮือนอีแก้วแม่นดังไหว ละบ่ทนานนั่งเลยพ่อหยิบจอมอ ขึ้นมาอ่าน ว่าโอโนสันนี่เขียนจากบ้านเลขที่ยี่สิบสี่ตำบลหลักละคำเอ่ย
เอาให้หมอลำเพิ่นนำนะ ต้น จะต้นจังหน่อย
ทางอำเภอสมัครใจใครถนอมเอาน้อง อีนางปองดูถ่วนประมวลล่องโค้งเข้าใส่วันที่หมายหักน้องสะพองเท่าชั่วสิวัง ละวันก็ฝังใจไว้พ่อสอตายครอบอุ่นแสนที่ทุนก่อนล้านจะทานน้องแม่นที่ไก่
มาเด้อมาฟัง
ท่านแม่นเขียนเสร็จแล้วที่เอาซอ
บ่ได้ฟัง
งมาสอดใจ
บ่บ่ได้ฟังง่ายๆเด้
ง่าย
สลักหลังบอกไว้น้ำชันว่าปิ่นทอง เน่าอยู่ห้องเมืองใหญ่นิธิลา และขึ้นไปตกเมืองใดให้ข่าวมา แน่เด้อน้อง ให้ข่าวมา แน่เด้อน้อง
ให้บ่ครบตัวเนี่ย ต้องให้หมอแคนเพิ่น
ม้วน แม่ โอ้ยหักเนาะ
เสียงบ่เข้า
โอ้ยน้อใจ น้อใจ
เอานะ
พอเข้าแล้วที่เดินไปลงดงพอเข้าแล้วสิเดินไปดงดงก็ไปสิเมื่อส่งน้องพ่อมุมวางดงหอดวางทรงหอดวางทรงกะสิให้พี่กลับคืนนางสีอดสาผืนนี้คำคืนนี้เมื่อบานเมื่อบานจะเมื่อบานเมื่อบานจะเมื่อบาน
เดี๋ยวมันเหยียดขา
โอ้ ไปนั่งพุ่นที่มานั่งตักเองเนี่ย
หมอแค้นกับหมอลำกรรมการออดออด โอ้ยจบแล้วเท่าโอ้ แม่มว่ะ